รับตรงนี้ก็คือคุณยิ่งลักษณ์อาจจะไม่ต้องจ่ายเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับต้องต้องต้องยอมรับว่า ข้าว สิบแปดจุดเก้า ล้านตันเนี่ยนะครับมันมีบางช่วงในรัฐบาลบางยุคเนี่ยนะครับช่วงปี ห้าแปด ถึง หกสอง เนี่ยนะครับมีการนำข้าวดีไปจัดเกรดขายเป็นข้าวเน่าตัวนั้นอาจจะไม่ได้ราคาพอไปขายกิโลละ สามถึงห้า บาทนะครับซึ่งต่างจากกับกระทรวงพาณิชย์ที่ขายเมื่อไม่นานมานี้นะฮะในยุคของท่านภูมิธรรมที่ขายที่โกดังที่สุรินทร์จำได้ไหมครับ ว่าขายไปในราคากิโลละ สิบแปด บาท ได้เงินรู้สึกเป็นหมื่นล้านมั้งฮะเป็นหมื่นเป็นหมื่นล้านครับ
และและในส่วนผู้ร้องที่สองที่ศาลให้กันกันทรัพย์สินที่เป็นเขาเรียกว่าไงสินร่วมอ่ากันส่วนเนี่ยเป็นเป็นเป็นอะไรบ้างฮะมูลค่าเท่าไหร่ฮะ
การส่วนการส่วน การส่วน เอ่อ เกือบทุกรายการนะครับยกเว้นที่ ที่บางส่วนบางแปลงเท่านั้นเองเกือบเกือบทุกรายการ
ที่บึงกุ่มใช่ไหมฮะที่สระน้ำที่บึงกุ่ม
ครับ ครับครับเกือบเกือบทุกรายการเลยฮะที่ที่
ก็เกือบ
ก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินอะไรที่ได้มาหลังพฤศจิกาปีสามแปดศาลก็ให้กันส่วนทั้งหมดนะครับถือว่าเป็นกรรมสิทธิ์ร่วมด้วยกัน
ก็คือต้องคืนคุณอนุสรณ์ไปครึ่งหนึ่ง
ครับ ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
คำว่าการส่วนก็คือคุณอนุสรณ์เขาก็ฟ้องขอกันส่วนมานะครับ
ครับ
ก็ก็
เขาคร่าวๆนี่หลักกี่กี่หมื่นล้านฮะทรัพย์สินตัวที่โดนอายัดไปตอนนี้ฮะ
ครับ เอ่อผมจำตัวเลขไว้ได้พอดีมีทีมอีกหนึ่งเขาดูแลในการขายอยู่ครับ
แต่แต่แปลว่าหักแล้วยังเหลือเหลือคือเราอีกใช่ไหมฮะ
จำไม่ได้ว่าว่าตัวเลขเท่าไหร่ไม่แน่ใจนะครับไม่แน่ใจในส่วน
เดี๋ยวเดี๋ยวขั้นตอนหลังจากนี้ที่จะต้องไปยื่นกันใหม่นะคะลำดับจะเป็นยังไงกันต่อคะ
ก็ในส่วนคำพิพากษาก็จะถือว่าในส่วนนี้ก็ ถึงที่สุดในส่วนนี้นะครับส่วนที่จะการขอพิจารณาคดีใหม่ก็ต้องดำเนินการภายใน เก้าสิบ วัน นะครับ
แต่หมายถึงว่าสิ่งที่เราจะต้องไปยื่นเพื่อจะให้ศาลรับได้เนี่ยค่ะมันจะต้องประกอบด้วยหรือว่ามีองค์ประกอบประมาณไหนยังไง
ก็ก็ก็เอาข้อที่จริงที่ผมว่านั่นแหละฮะข้อที่จริงที่พยานหลักฐานใหม่นะครับพี่เนาะ
ซึ่งมันมีอยู่ใช่ไหมคะ
พยานหลักฐานใหม่ มีมีอยู่ครับมีอยู่เป็นเป็นข้อมูลทางราชการนะครับเป็นข้อมูลทางราชการ
เช่นอะไรบ้างอะคะพอจะ
ครับ ก็ก็การขายข้าวเนี่ยฮะการขายข้าวที่สามารถนำมาหักได้
พี่นรวิทย์คะข้าวที่กระทรวงพาณิชย์ ตอนสมัยพี่อ้วนขายได้ไปเนี่ยทั้งหมดเนี่ยได้มูลค่าเท่าไหร่นะคะ มีตัวเลขไหมคะ
เอ่อ ตอนนี้เป็นขายโกดังสุดท้ายแต่ว่าต้องถือว่าข้าวเนี่ยณวันยี่สิบสองพฤศจิกพฤษภาคมปีห้าเจ็ด
ค่ะ ค่ะ
เป็นต้นมาทั้งหมด สิบแปดจุดเก้า ล้านตัน รวมทั้งหมดนะฮะแต่ที่ท่านภูมิธรรมขายนี่ผมจำไม่ได้ว่าหมื่นกว่าล้านหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ
แต่ถ้ามา balance ดูกันแล้วเนี่ยมันก็อาจจะ
ตัวเลข ครับถ้าต้องเอามารวมกันทั้งหมดนะฮะยอดทั้งหมดมันแสนกว่าล้าน
หักลบๆกันได้ แบบนี้เนี่ยคนเขาอาจจะอาจจะตั้งตั้งคำถามนะว่าเมื่อตอนที่กระทรวงพาณิชย์ขายข้าวไปเนี่ยคนก็มองว่าเป็นการขายข้าวเพื่อที่จะกลบหนี้ช่วยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ตอนนั้น
สองแสนสองแสนล้าน แล้วใครซื้อเราต้องถามว่าใครซื้อเอกชนเขาซื้อคงไม่มีใครเอาเงินมากบ
พอเรา
ใช่ไหมครับถ้าถ้าเราคิดตรรกะธรรมดาถูกไหมถ้าถ้าพูด
อันนี้ทีมทนายความ